ตอนนี้นะครับในหลาย ๆ พื้นที่ก็คงจะอยู่ในช่วงของการกักโศกเพื่อที่จะเอาดอกนะครับสำหรับแปลงที่ใบพร้อมแล้วนะครับ แต่ถ้าแปลงไหนนะครับที่ยังไม่พร้อมนะครับ ยังอยู่ในช่วงของการสะสมอาหารอยู่อีกสัก 1-2 รอบเนี่ย สูตรปุ๋ยที่อยากจะแนะนำ เพิ่มเติมนะครับ จากสูตรที่เรารู้จักกันอย่างเช่น 8 24 24 เนี่ยก็มีของปลาเท้านะครับจะเป็น 5 10 10 นะครับที่ เป็นอินทรีย์เคมีนะครับแล้วก็จะมีแคลเซียมให้ 4%แมกนีเซียม 1%นะครับเพื่อที่จะช่วยให้ใบของเราเนี่ยแก่และเขียวเข้มได้ไวขึ้น อีกสูตรหนึ่งนะครับก็เป็นสูตรเสมอครับ 777 ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งเหมือนกันที่ช่วยในเรื่องของทำให้ต้นเราสมบูรณ์นะครับ เพราะว่า ปุ๋ยของปลาเท้าเนี่ยครับเขาก็จะมีตัวจุลินทรีย์นะครับ พวกบาซิลัสนะครับ แล้วก็ มีส่วนผสมของกระดูกสัตว์หนังสัตว์นะฮะซึ่งจะไม่เหมือนเคมีโดยตรงนะครับ ตัวนี้เป็นอินทรีย์เคมี แล้วที่สำคัญทั้ง 2 สูตรเนี่ยครับมี OM อยู่ 20%นะครับแล้วก็มีแคลเซียม 4%แมกนีเซียม 1%ช่วยในเรื่องของการสะสมอาหารทางดินนะครับ ถ้าใครที่ยัง อยู่ในช่วงของการสะสมอาหารก็ลองเอาตัวนี้ไปใช้กันดูนะครับ ควบคู่กับการสะสมอาหารทางใบนะครับ